ครับทอดลูกชิ้นกรอบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะทอดช้าหน่อย วันนี้ลูกชิ้นน่าจะกรอบมาก ดูจากสีสันแล้ว สีเหลือง เหลืองตั้งแต่ยังไม่กรอบเลยครับ
อ่ะลูกชิ้นเสร็จแล้วบอกแม่นะเจี๊ยบ
ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อย วันนี้อากาศอากาศดีครับ เย็นสบาย ไม่ร้อนครับ แต่ร้อนร้อนนี่ร้อนหม้อ ร้อนหม้อทอด แต่หม้อไฟฟ้าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นหม้อแก๊สหรือหม้อกระทะหม้อแก๊สจะร้อนมาก อันนี้ทอดทอดรอลูกชิ้นมาส่งนะครับ รอเกี๊ยว เกี๊ยวหมูซาเกี๊ยวปลามาส่ง เพราะลูกชิ้นตอนนี้เหลือสองกิโล แต่ถ้าทอดให้มันลูกใหญ่ไปแบบนี้ก็ไม่ดีครับ เพราะมันจะไม่กรอบ มันจะ พอมันขึ้นมาจากน้ำมันมันก็จะเหี่ยว ถ้ามันพองมากก็จะไม่ดีครับเนี่ยลูกประมาณนี้จะพอดี จะกรอบมากครับ และไม่เหี่ยวด้วย เพราะว่าลูกชิ้นหนึ่งกิโลมันจะลูกไม่ค่อยเท่ากันครับ บางทีเนื้อปลามันเยอะ บางที แป้งมันเยอะกว่ากันครับ มันก็เลยลูกใหญ่ไม่เท่ากัน แต่เวลาขายเราก็คละกันครับ ลูกเล็กลูกใหญ่คละกันไป ใส่ให้ลูกค้า เนี่ย ถ้าเป็นลูกแบบเนี้ย ลูกแบบเนี้ยครับ คือแป๊บเดียวก็จะกรอบครับ เพราะมันเนื้อ เนื้อปลากับ เนื้อปลามันจะเยอะครับแบบเนี้ย มันจะลูกเล็กแต่มันจะกรอบครับ กรอบเร็ว ถ้าทอดไปนานเนี่ย มันจะแข็งครับ ลูกมันจะแข็งมาก แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยลูกพองๆดู คือทอดยังไงมันก็จะไม่กรอบครับ เราต้องสังเกตดูลูกแต่ละลูกครับ อันไหนกรอบก่อนแล้วก็ใช้เหล็กตัวคีบอะครับ หยิบ หยิบขึ้น ลูกชิ้นกรอบนี้ทอดยากครับ เราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นมากครับ ถ้าเราจะดึงดูดลูกค้ามาซื้อได้ เราต้องใจเย็น เดี๋ยวผมก็จะเพิ่ม เพิ่มไฟนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ เพิ่มไฟ เราจะจากไฟอ่อนไปหาไฟแรงนะครับ พอเราเพิ่มไฟแล้วใช่ไหม เพิ่มไฟแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาลูกชิ้นออก ตักลูกชิ้นออก ตักลูกชิ้นออกก่อนนะครับ เพื่อทำไมถึงตักออก เพื่อที่จะเอามาทอดใหม่ เขาเรียกว่า ทอดรอบนี้คือไฟแรงมันจะทำให้ลูกชิ้นกรอบครับ แล้วลูกชิ้นจะไม่เหี่ยว เนี่ยครับ เนี่ย คือนี่คือลูกชิ้นยังไม่กรอบ ถ้าลูกชิ้นอันนี้มันคือยังไม่กรอบมันก็จะเหี่ยว ดูได้เลยครับ จะเหี่ยว เราก็เอาลงทอดอีกหนึ่งครั้งกับไฟแรง ไฟต้องแรงนะครับ ไฟแรงและไฟร้อนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ถ้าเป็นหม้อ เอ่อ ไฟฟ้าครับ แต่ถ้าเป็นแก๊สนี่ก็ต้องไฟแรงนะครับ คือแก๊สเนี่ยถ้าไฟแรงก็คือเอาลงแล้วต้องเอาขึ้นนะครับ คนแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้น แต่หม้อทอดไฟฟ้ามันจะมีระบบตัดไฟเองครับ มันจะมีระบบตัดไฟของมันเอง คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะสังเกตได้จาก ไฟถ้าไฟสีแดงเนี่ยปิด หรือดับลง ถือว่าอุณหภูมิ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาแล้วนะครับ เราก็จะ มาเลือกลูกชิ้นที่มันกรอบ หรือว่า ลูกชิ้นที่มันเหลือง ออกจากหม้อนะครับ เราจะสังเกตจากสี มองด้วยตาเปล่าก็เห็นครับ มันจะมีลูกที่เหลืองแล้วครับ ก็คือมันจะกรอบแล้ว แต่ผมจะรอให้ไฟมันดับก่อน ถึงจะ หยิบลูกชิ้นที่มันเหลืองออกก่อน เพราะถ้าถ้าทอดนานไปมันก็จะ ลูกชิ้นที่มันลูกเล็กๆอ่ะ มันก็จะแข็ง ต้องคนนะครับ ถ้าไม่คนไม่ได้ครับ น้ำมันมันไม่ทั่วลูก ลูกชิ้น ไม่โดนลูกชิ้นทุกลูกครับ หม้อเรามันจะเล็กหน่อย พัก นี่ครับ เริ่มเป็นคนละสีแล้วครับ เริ่มสีไม่เท่ากันแล้ว ก็คือลูกที่มันสีเหลือง ก็คือมันจะกรอบแล้วนะครับ สีเหลือง ลูกเล็กๆ คือมันจะกรอบแล้ว กรอบแล้ว อ่า เราก็หยิบเลยครับ พอเราหยิบจับเนี่ยด้วยเหล็กเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันเริ่มแข็ง มันแข็งแล้ว มันก็คือมันกรอบแล้ว หยิบให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ กรอบแล้วครับ มา ไฟดับพอดีครับ เนี่ย กรอบแล้วครับ สี สีมันเหลืองมันกรอบแล้ว ก็จะเหลือ มันก็จะเหลือแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ เนี่ยลูกใหญ่ๆพวกนี้ คือถ้า ถ้าเราเอาออกเนี่ยก็คือมันจะเหี่ยวเลย เพราะว่าข้างในมันจะกวง น้ำมันมัน มันจะกวงมากครับ เนี่ย เหลืองกรอบน่าทานครับ ผมก็จะใช้ไอ้ลูกที่ใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะใช้ใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้เหล็กกดนะครับ เหล็กกด อืม กดประมาณ เอ่อ ห้านาทีนะครับ สามถึงห้านาที เพราะถ้านานกว่านั้นมันจะทำให้ลูกชิ้นเราแข็ง เวลาเรามาอุ่นมันจะไม่กรอบนะครับ มันจะแข็งครับ อุ่นให้ลูกค้าครับ มันจะแข็ง นี่ครับ สามถึงห้านาที กดลงไปเลยครับ ครับ โอเค กรอบได้ที่แล้วนะครับ เราก็ พร้อมเอาขึ้นจากเตา ครับ หยิบเหล็กออก ร้อนมากนะ อย่าใช้มือ อย่าใช้มือ มือหยิบนะ อ้าว นี่จะคมสวยมากครับ อืม ลึก นี่ กรอบมาก